ก็ขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่การเชิญชวนให้ลงทุนตามครับ แต่เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็ความรู้ในการลงทุนให้กับทุกท่านได้ทราบครับ และถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ถือเหรียญที่สามารถซื้อขายใน Binance ได้ และมีมุมมองการเติบโตระยะยาวสำหรับเหรียญที่ถืออยู่ และต้องการถือไว้เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน สาม เดือน หรือเป็นปี แต่ในขณะที่ถือเหรียญอยู่ก็ได้รับผลตอบแทนได้เหมือนกับที่เราเอาเงินเข้าไปฝากในธนาคารครับ แล้วดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยก็เยอะกว่าดอกเบี้ยในธนาคารปัจจุบันด้วยครับ ถ้าอยากทราบว่าทำอย่างไรไปเข้าห้องเรียนกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มผลตอบแทนให้กับเหรียญที่เราถืออยู่ แต่จะเป็นเหรียญที่ถืออยู่ใน Exchange ของ Binance นะครับ ซึ่งเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดของโลกในตอนนี้ครับ ใน Exchange นี้จะมีเครื่องมือในการลงทุนที่น่าสนใจเยอะมาก แต่ที่ผมจะหยิบมาอธิบายในคลิปนี้คือการทำ Saving กับทำ Staking ครับ โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หัวข้อหลักครับ หนึ่ง อธิบายการทำงานและข้อแตกต่างระหว่าง Saving กับ Staking ครับ สอง วิธีทำและดูผลตอบแทน Saving บนแอปพลิเคชันและบนเว็บไซต์ครับ สาม วิธีทำและดูผลตอบแทน Staking บนแอปพลิเคชันและบนเว็บไซต์ครับ Saving กับ Staking มันคือการที่เราเอาเหรียญที่เราถืออยู่ ไปฝากบน Binance แล้วก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเหรียญที่เราถืออีกทีหนึ่งครับ หรือเป็นการเพิ่มจำนวนเหรียญนั่นแหละครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเหมาะกับเหรียญที่สามารถถือระยะยาวได้ และเหรียญนั้นสามารถฝากแบบ Saving และ Staking ได้ ถูกต้องแล้วครับ มันไม่ใช่ทุกเหรียญที่สามารถทำได้ครับ ในส่วนของรายละเอียดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในขั้นตอนถัดไปนะครับ แต่ลองมาดูตัวอย่างนี้ดีกว่า ประโยชน์ของตัว Saving และ Staking เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแก้ดอยได้ แก้ดอยในที่นี้หมายถึงว่าระหว่างที่เรารอรถที่ขึ้นมารับอะครับ ตัวอย่างจากภาพนี้ผมซื้อเหรียญที่ราคายอดสุดเลยครับ สุดท้ายผมถูกปล่อยทิ้งไว้บนดอยครับ แต่แน่นอนครับ ผมไม่ขาย เพราะไม่ขายไม่ขาดทุนถูกไหมครับ สมมุติผมซื้อไว้ร้อยเหรียญครับ ผมฝาก Saving หรือ Staking ไว้ที่ Binance ระหว่างที่ผมรอเนี่ยราคามันก็ตกลงมาต่ำเรื่อยๆครับ ผมก็ได้รับผลตอบแทนเป็นเหรียญตัวเองรวมแล้ว ยี่สิบ เหรียญครับ จนวันที่ราคามันกลับขึ้นมา ซึ่งผมอาจจะทนรวยได้แค่นิดเดียว คือผมเจอแท่งเขียวแท่งที่สองเนี่ยผมก็ขายหมดเลยครับ ทำให้ผมได้กำไรจากราคาส่วนต่าง ตอนแรกที่ผมเข้าไปซื้อ แล้วก็เหรียญที่ผมได้มาฟรีอีก ยี่สิบ เหรียญ เท่านี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าความสำคัญในการปรับใช้ Saving กับ Staking เป็นอย่างไร ต่อไปครับ ในส่วนของตัวจำนวนเหรียญที่จะได้รับเนี่ย ในส่วนของตัว Saving เนี่ยจะให้ผลตอบแทนน้อยกว่า Staking นะครับ แต่ Saving อาจจะมีอิสรภาพในการเงินสูงกว่า ในที่นี้ก็คือเราสามารถที่จะถอนออกมาได้ตลอดเวลาเลยครับ ต่างกับ Staking จะถอนได้ตามระยะเวลาที่เราล็อกไว้ครับ ใช่แล้วครับ ตัว Staking จะเป็นรูปแบบการฝากแบบมีระยะเวลาล็อกไว้ครับ คือห้ามถอนก่อนระยะเวลาที่เขากำหนดครับ มันสามารถที่จะบังคับถอนได้นะครับ แต่คุณจะไม่ได้รับเหรียญทันทีไม่เหมือน Saving ครับ หลังจากเราบังคับถอนตัว Staking มาแล้วเนี่ย เราจะต้องรอรับเหรียญประมาณ สี่สิบ แปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ ซึ่งจะเหมาะกับการถือเหรียญระยะยาวมากกว่าครับ เพราะถ้าคุณเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้าราคาเหรียญขึ้นไปเนี่ยแล้วคุณต้องการขายทันทีเนี่ยแล้วมา staking ไว้เนี่ยคุณกดถอนแล้วขายไม่ทันแน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยให้ทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาเรื่องระยะเวลากับเงื่อนไขในการถอนด้วยนะครับ เพราะมันสำคัญมาก การฝากแบบ Saving กับ Staking มีระยะเวลาในการฝากเหรียญครับ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปฝากแล้วปล่อยทิ้งไว้ได้แล้วจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เขาจะมีระยะเวลาจำกัดครับ ว่าเราจะฝากได้ไม่เกินกี่วัน แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า Saving นั้นสามารถที่จะตั้ง auto ฝากได้ครับ ถ้าหมดระยะเวลาฝากเนี่ยให้ระบบก็ดึงเหรียญเราเข้าไปฝากได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องเข้ามาฝากเองตลอดครับ แต่ Staking นั้นไม่สามารถทำได้ครับ เราจะต้องมากดฝากเอง แถมต้องแย่งชิงกับคนอื่นด้วยนะครับ ฟังไม่ผิดครับ เพราะบางครั้งที่ Binance เปิดฝากเหรียญนะครับ ก็จะมีจำนวนเหรียญที่เปิดรับฝากจำกัดครับ อย่างเช่นฝากตัว ไอ โอ เอส ที เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ จากตัวอย่างที่เห็นเนี่ย ถ้าผมจะเข้าไปฝากด้วยเนี่ย ผมจะฝากได้แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญครับ แล้วถ้าผมปล่อยทิ้งไว้แล้วผมลืมเข้ามาฝาก คนอื่นเขาเข้ามาแย่งแล้วก็เข้ามาฝากเรื่อยๆเนี่ยจำนวนตรงนี้จะลดลงไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็คือจะไม่เหลือเลย ถ้าเราฝากไม่ทันเราก็ต้องรอรอบต่อไปครับ ในส่วนของตัวผลตอบแทนที่ Binance เอามาจ่ายให้เป็นเหรียญที่เราฝากเนี่ยอยากทราบไหมครับว่าเขาเอามาจากไหน Saving เนี่ย Binance จะเอาเหรียญที่เราฝากเอาไปปล่อยกู้ต่อครับ เพราะมันจะมีตัวนักลงทุนที่เทรดในรูปแบบของบัญชี Margin หรือ Future พวกนี้จะต้องกู้เหรียญจาก Binance แล้วก็ไปเทรดต่ออีกทีหนึ่ง แล้วเขาต้องจ่ายกลับมาเป็นดอกเบี้ย Binance ก็เอาดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยครับเอามาจ่ายให้กับเราอีกทีหนึ่ง Staking เนี่ยผมขออธิบายด้วยภาพนี้นะครับ เนื่องจากว่าเคยอธิบายในเพจ Facebook ไปแล้ว ย้อนกลับไปเรื่องบล็อกเชนครับ ทฤษฎี Proof of Stake การ staking นั้นคือการที่เราเอาเหรียญมาล็อกไว้ระยะเวลาหนึ่งครับ ในที่นี้เนี่ยผมสมมติเป็นบล็อกสีฟ้ากับบล็อกสีส้มนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นผู้ตรวจสอบและก็ผู้ทำธุรกรรมครับ ระหว่างที่เราเอาเหรียญที่เราถืออยู่ไปล็อกไว้เป็นบล็อก ระบบจะ random ครับ สุ่มว่าบล็อกไหนจะได้รับโอกาสในการเป็นผู้ตรวจสอบบล็อกต่อไป และหลังจากที่ได้รับตรวจสอบเสร็จเนี่ย คุณก็ได้รับรางวัลเป็นเหรียญที่เอามาล็อกไว้ครับ ปัญหาคือแล้วใครล่ะจะได้สุ่มเป็นผู้โชคดีได้ตรวจสอบ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับรางวัลครับ รูปแบบมันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใครเอาเหรียญไปฝากไว้เยอะหรือเอาไปล็อกไว้เป็นบล็อกไว้เยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าครับ ซึ่ง Binance เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นคนกลางในการรวบรวมเหรียญของทุกคนนะครับ เอาไปวางไว้เป็นบล็อก เพื่อที่จะรับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีในการตรวจสอบ แล้วผลตอบแทนที่รับเป็นเหรียญเนี่ยเอามาแจกให้เราอีกทีหนึ่งครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ความยุ่งยากครับ ที่ผมเพิ่มคำว่าความยุ่งยากมาเนี่ยเพราะว่าคนทั่วไปก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าคุณจะต้องมีความรู้ในเทคโนโลยี มีค่าธรรมเนียม มีค่าบำรุงรักษาเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์แบบที่ Binance เขาทำให้ครับ ต่อไปเรามาดูผลตอบแทนที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัว Saving อ่ะจะให้ผลตอบแทนได้น้อยกว่า Staking กันดีกว่าครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเหรียญเค้กนะครับ เพราะว่าเหรียญเค้กนั้นจะมีในรูปแบบของ Saving แล้วก็ Staking ด้วย ผลตอบแทนที่ได้รับนี่จะเป็นในรูปแบบของรายปีโดยประมาณนะครับ ตัวเลขก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่เข้ามาฝากว่าเยอะมากแค่ไหน ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าเหรียญเดียวกัน แต่รูปแบบการฝากต่างกัน ผลตอบแทนที่ได้รับก็ต่างกันอย่างที่ผมได้เปรียบเทียบไปก่อนหน้านี้ครับ ลองมาดูในส่วนของระยะเวลาครับ ในส่วนของตัว staking เนี่ยจะเห็นว่าจะมีระยะเวลาล็อก สามสิบ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ วัน บางเหรียญเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นที่ สิบห้า วันก็มีครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาการสอนทำจริงเนี่ยผมขออธิบายเรื่องกระเป๋าบน Binance ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจครับ เริ่มต้นครับเราจะมีตัวกระเป๋า Spot เพียงแค่กระเป๋าเดียว กระเป๋านี้ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อขายเหรียญในตลาด โอนเหรียญไปที่อื่น รวมถึงเอาเหรียญไปปล่อยกู้ ทั้งหมดต้องทำผ่านกระเป๋า Spot เท่านั้นครับ หลังจากที่เราเอาเหรียญไปปล่อยกู้ จะมีกระเป๋า Earn ขึ้นมาครับ และเหรียญทั้งหมดของเราจะย้ายไปอยู่ในกระเป๋านี้ ผลตอบแทนที่เราได้จากดอกเบี้ยที่เราปล่อยกู้ ก็จะถูกโอนเข้ามาในกระเป๋า Spot Auto เลย ไม่ว่าเราจะปล่อยกู้แบบ Saving หรือ Staking หรือแบบอื่นๆ กรณีที่เราต้องการจะปล่อยกู้แบบ Saving แล้วเราตั้งค่า Auto เพื่อให้มันปล่อยกู้เอง ระบบจะส่งเหรียญจากกระเป๋า Spot เข้าไปปล่อยกู้ในกระเป๋า Earn ทันทีตามระยะเวลาที่เขากำหนดครับ จากในตัวอย่างครับ ถ้าเราต้องการจะขายเหรียญ Dog เราไม่สามารถขายได้ทันทีครับ เพราะว่าเหรียญ Dog นั้นอยู่ในกระเป๋า Earn คุณต้องกดถอนเหรียญหรือยกเลิกการปล่อยกู้ จากนั้นเหรียญจะถูกโอนกลับมาที่กระเป๋า Spot เมื่อเหรียญอยู่ในกระเป๋า Spot เราถึงสามารถขาย โอน และทำธุรกรรมอื่นๆต่อได้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าบางท่านนะครับ ไปปล่อยกู้เหรียญไว้ แล้วมาดูในกระเป๋า Spot ปรากฏว่าเหรียญหาย แล้วก็ตกใจเลย ปรากฏว่าเหรียญนั้นมาอยู่ในกระเป๋า Earn ครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการทำและดูผลตอบแทน Saving บนแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ครับ เริ่มจากแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เปิดตัวแอปพลิเคชัน Binance บน Device ขึ้นมาครับ พอมาถึงหน้าแรกเนี่ย ให้กดไปที่เมนูการออมครับ อธิบายเพิ่มเติมครับ Flexible เนี่ยก็คือตัว Saving ในแบบที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วน Lock เนี่ยจะเป็น Saving ในรูปแบบคล้ายๆกับ Staking ครับ แต่แตกต่างกันนะ มันจะมีการล็อกระยะเวลาครับ แต่ระยะเวลาในการล็อกเนี่ยจะน้อยกว่า Staking ครับ ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นจะมากกว่า Saving แบบ Flexible ครับ แต่มีอิสรภาพในการถอนน้อยกว่าครับ ต่อไปผมจะค้นหานะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นเหรียญ Dog นะครับ ถ้าเราต้องการจะฝากเหรียญ Dog เนี่ยก็กดไปที่ปุ่ม Subscribe ครับ ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการฝากครับ ถ้าต้องการฝากหมดเลยก็กดสูงสุดครับ แล้วก็ตามด้วยติ๊กไปที่ช่องฉันได้อ่านแล้วก็ยอมรับแล้ว ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีการดูผลตอบแทน Saving บนแอปพลิเคชันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปที่หน้าหลักก่อนครับ คลิกไปที่เมนูกระเป๋าเงินครับ ปัจจุบันตอนนี้เราจะอยู่ในหน้ากระเป๋า Earn นะครับ เนื่องจากว่าผมได้เคยฝากเหรียญ Dog แบบ Flexible Saving ไป เหรียญ Dog ที่ผมฝากไปก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในหน้ากระเป๋า Earn เหมือนกันครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดกันครับ ถ้าเราต้องการจะฝาก auto ไปเรื่อยๆครับ ก็กด enable ที่หน้านี้ได้เลยครับ ส่วนรายละเอียดในหน้านี้จะบอกจำนวนเหรียญรวมถึงบางคนครับ กด auto ทิ้งไว้ ก็สามารถดูช่องดอกเบี้ยสะสมได้ครับว่าผลตอบแทนเฉพาะจำนวนเหรียญที่เพิ่มเข้ามา ไม่รวมกับต้นทุนที่เราฝากไปก่อนหน้านี้ เพิ่มมาเท่าไหร่ สุดท้ายครับ ถ้าเราต้องการจะกดยกเลิกการปล่อยกู้ ก็กดถอนคืนได้เลยครับ กดย้อนกลับไปก่อนครับ ผมจะสอนดูอย่างอื่นเพิ่มเติมครับ กดไปที่ปุ่มที่เป็นรูปนาฬิกามุมขวามือด้านบนครับ หน้านี้จะบอกธุรกรรมย้อนหลังทั้งหมดครับ แต่เราต้องเลือกหัวข้อด้านบนให้ถูกต้องก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยต้องการจะดูเหรียญ Dog แล้วเหรียญ Dog เนี่ยมันอยู่ใน Flexible Saving ผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อ Flexible Saving ครับ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูข้อมูลที่ Binance เอาเหรียญ Dog ของเราไปปล่อยกู้อยู่ครับ คลิกไปที่แถบดอกเบี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดอกเบี้ยที่เขาจ่ายให้เราทุกวันครับ จะเข้ามาเวลาไหน แล้วก็จำนวนเท่าไหร่ สำหรับใครก็ตามที่ทำบัญชีในการลงทุน ผมเชื่อว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์ครับ ต่อไปจะเป็น Saving เหมือนเดิมครับ แต่ทำบนตัวเว็บไซต์ครับ เปิดเว็บ Binance บนเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมจะอยู่หน้าแรกเริ่มต้นเลยนะ คลิกไปที่การเงิน เลือก Binance Earnings เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกดูเพิ่มเติมใต้ Saving ครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับ Saving นั้นแบ่งออกเป็น สอง แบบครับ Flexible เนี่ยก็คือการให้ผลตอบแทนไม่เยอะครับ แต่สภาพคล่องในการถอนเงินค่อนข้างสูงครับ เราสามารถที่จะถอนเหรียญออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ตามที่ผมได้อธิบายไว้ตอนต้น ในส่วนของตัวล็อกเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Staking ครับ ล็อกเหรียญปล่อยกู้ไว้ตามระยะเวลาที่เขากำหนดครับ ไม่สามารถถอนออกได้ทันที เพียงแต่ระยะเวลาในการล็อกเหรียญไว้จำนวนวันจะน้อยกว่า Staking เยอะมากเลยครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า วันกว่า ส่วน Staking เนี่ยจะเยอะมากครับ ประมาณ สิบห้า สามสิบ เก้าสิบ วัน ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยนะครับ ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยตัวล็อกเนี่ยจะเยอะกว่า Saving ครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะสอนเป็น Flexible Saving เป็นตัวอย่างนะครับแต่ในส่วนตัวล็อกเองเนี่ยท่านก็ได้เห็นแล้วว่ามันเข้ามาอย่างไงเมนูมาเป็นตรงไหน แล้วผมก็ได้อธิบายเงื่อนไขไปแล้วด้วย ผมเชื่อว่าถ้าเราเอาไปปรับใช้เนี่ยมันต่อยอดได้ไม่ยากครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วกดที่ขยายเพื่อดูผลิตภัณฑ์ Flexible Saving ทั้งหมด ก็จะมีเหรียญทั้งหมดที่เราสามารถที่จะปล่อยกู้แบบ Flexible Saving ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเหรียญ ด็อก นะครับ เพราะว่าผมมีการปล่อยกู้ไว้อยู่ ทำให้ผมสามารถที่จะสอนวิธีการดูรายละเอียดให้เห็นภาพพร้อมๆกันได้เลยครับ วิธีการปล่อยกู้นั้นให้กดไปที่ปุ่ม Subscribe หลังเหรียญที่เราต้องการปล่อยกู้ ตามด้วยใส่จำนวนเหรียญ แล้วก็ดูเงื่อนไขด้วยนะครับว่า Binance เขาจำกัดจำนวนเหรียญฝากนั้นเท่าไหร่ ตามด้วยติ๊กเครื่องหมายถูกที่ฉันได้อ่านและยอมรับ และยืนยัน เท่านั้นก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปวิธีการดูผลตอบแทน Saving บนตัวเบราว์เซอร์ กลับมาที่หน้าแรกของ Binance ครับ คลิกไปที่ Wallet เลือก Earn ตอนนี้เราจะอยู่ในช่องของ Flexible นะครับ ในหน้านี้จะแสดงข้อมูลการลงทุนที่เราปล่อยกู้ไว้ทั้งหมดครับ กรณีที่ครบจำนวนวันปล่อยกู้ ถ้าเราต้องการให้ระบบปล่อยกู้อัตโนมัติ เราสามารถที่จะตั้งค่าที่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วถ้าต้องการยกเลิกการปล่อยกู้หรือถอนทันทีแบบ Flexible ก็กด Redeem ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อไปกดไปที่ประวัติครับ ในหน้านี้เราจะทราบว่าจำนวนเหรียญที่เราปล่อยกู้ไป Binance เอาเหรียญของเราไปปล่อยกู้ต่อ สัดส่วนเท่าไหร่ และเวลาไหนบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับในหัวข้อที่สอง เราไปต่อกันในหัวข้อที่สามกันเลยครับ วิธีทำและดูผลตอบแทน Staking บนแอปพลิเคชันและบนเว็บไซต์ครับ เริ่มจากสอนทำบนตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน Binance ขึ้นมาครับ ตอนนี้จะอยู่ที่หน้าหลัก กดไปที่เพิ่มเติม เลื่อนลงมาที่ Finance ครับ กดไปที่ Staking คลิกไปที่ช่องค้นหาครับ จากตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นเหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับ จากที่เคยได้อธิบายก่อนหน้านี้ครับ การ Staking นั้นจะมีระยะเวลาจำกัดครับ และต้องแย่งชิงกับคนอื่นด้วย ตอนนี้ก็จะเห็นว่าระยะเวลาการปล่อยกู้ หกสิบ วันกับ เก้าสิบ วันนั้นหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น เลื่อนลงมาด้านล่างครับ กดไปที่ Stake ตอนนี้ครับ ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการ Stake จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ข้อตกลงการให้บริการ จากนั้นก็กดยืนยันครับ คราวนี้ก็เสร็จสิ้นการ Staking แล้วครับ ต่อไปจะเป็นวิธีดูผลตอบแทนของ Staking นะครับ กดไปที่กระเป๋าเงินครับ ตอนนี้เราจะอยู่ในกระเป๋า Earn นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆหาเหรียญ ไอ โอ เอส ที ครับ กดคลิกเข้าไปครับ จะมีรายละเอียดการลงทุนทั้งหมด และที่สำคัญครับ ถ้าเราต้องการที่จะกดถอนคืนทันที ก็กดไปที่ถอนคืนครับ ต่อไปเนี่ยให้กดย้อนกลับไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติม กดไปที่ไอคอนรูปนาฬิกาที่มุมขวามือด้านบนครับ ข้อมูลที่แสดงในหน้านี้ปัจจุบันจะเป็นในส่วนของตัว Flexible Saving นะครับ ต้องแก้ไขก่อน กดคลิกไปที่ Flexible Saving ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Lock Staking ครับ กดคลิกไปที่ดอกเบี้ยครับ ในหน้านี้เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังได้ว่าการที่เราฝากแบบ Lock Staking อะครับ เราได้ผลตอบแทนออกมาเป็นดอกเบี้ยเข้ามาเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่ ตอนนี้ก็จบเนื้อหาวิธีการปล่อยกู้ แล้วก็วิธีการดูผลตอบแทนของตัว Staking บนแอปพลิเคชันแล้วครับ ต่อไปจะสอนทำ Staking และดูผลตอบแทนบนเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้เราจะอยู่หน้าแรกของ Binance ครับ กดไปที่การเงิน เลือกไปที่ Binance Earnings เลื่อนลงมาด้านล่าง กดดูเพิ่มเติมใต้ Lock Staking เลื่อนลงมาด้านล่างอีกทีหนึ่งครับ กดขยายเพื่อดูผลิตภัณฑ์ Lock Staking ทั้งหมด จากตัวอย่างการสอนนี้ผมจะอธิบายเป็นเหรียญ ไอ โอ เอส ที นะครับ ตอนนี้ถ้าเราคลิกไปที่ หกสิบ กับ เก้าสิบ วันเนี่ย เราจะไม่สามารถ stake ได้ เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเลือกที่ สามสิบ วัน กด stake ตอนนี้ ใส่จำนวนเหรียญที่ต้องการ stake ตามด้วยติ๊กที่ฉันได้อ่านและยอมรับ จากนั้นก็กดยืนยันครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการปล่อยกู้แบบ staking แล้วครับ ต่อไปจะเป็นวิธีดูผลตอบแทนนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่หน้าแรกของ Binance แล้ว กดไปที่ Wallet กดไปที่ Earn เลือก Lock Staking กดไปที่ Lock ในหน้านี้จะแสดงข้อมูลเหรียญที่เราปล่อยกู้แบบ Lock Staking ทั้งหมดครับ ถ้าเราต้องการจะถอนก่อนกำหนด ให้เลื่อนไปด้านขวามือสุด จะมีปุ่มถอนก่อนกำหนดครับ ต่อไปผมจะสอนวิธีดูผลตอบแทนเพิ่มเติม กดไปที่ประวัติ กด Staking ที่ซ้ายมือครับ เปลี่ยนประเภทเป็นดอกเบี้ยครับ ตามด้วยกดค้นหาครับ เท่านี้เราสามารถที่จะดูดอกเบี้ยที่เป็นเหรียญที่ Binance โอนเข้ากระเป๋า Spot ในทุกวันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จบหัวข้อที่ สาม ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังเริ่มต้นจากการเทรดซื้อขาย และต้องการจะพัฒนาตัวเองไปสู่การลงทุนระยะยาว เมื่อเราได้ศึกษาและเข้าใจเหรียญที่เราซื้อแล้วว่าทั้งโปรเจกต์และ use case มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้น เพราะว่าการถือเหรียญระยะยาวนั้นได้กำไรเหมือนกันครับ แต่ได้กำไรแค่ต่อเดียวเท่านั้นจากราคาเหรียญที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราต่อยอดเพิ่มเติมครับจากการปล่อยกู้ที่ Binance เราก็จะได้ส่วนต่างเพิ่มเติมจากจำนวนเหรียญที่เพิ่มขึ้น ก็จะมองเป็นกำไรต่อที่ สอง ครับ แต่ทั้งนี้ครับ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยง อย่าเชื่อตามคนอื่นครับ เพราะเงินที่เสียไปมันเป็นเงินของเรา แต่ให้เชื่อมั่นจากการศึกษาของตัวเราเองครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆจากทางช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ